สำหรับนี้นะครับผมก็เป็นสกายวอล์กตรงปตท.สำนักงานใหญ่นะครับ ทางขึ้นไม่หวือหวาเท่าไหร่ครับไม่มีบันไดเลื่อนเดินขึ้นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ โอเคเป็นอะคริลิก ครับผมเราจับสเลด บนและล่าง ครับประมาณนี้ ทางเดินก็ อะไรเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ กันลื่นนะครับ ครับ หนุกก็ออกปกติครับปกติ วางเป็นแผ่นปกติ ครับผม ก็ บรรยากาศก็ แบบเป็นอุโมงค์ครับผม มี มีกันกันแดด คล้ายๆมูลี กันแดด ประมาณนั้นราวรางน้ำ ครับผมแล้วก็มีรางน้ำปกติ ก็จับ ปกติ ครับผม คล้ายๆอุโมงค์ ข้างบนจะเป็นอะคริลิกครับผม ข้างบนเป็นอะคริลิกครับผมมองเห็นด้านบนได้ครับ ไม่โปร่งใสนะอาจจะดูแบบ เทาๆดำๆครับผมคล้ายๆแบบกันแดด โอเคตรงไปพหล ตรงไปสวน สาธารณะจตุจักร อืมตรงนี้ก็สลับเปลี่ยนแล้ว เป็นแท่งเหล็ก อ่าแท่งเหล็กแท่งเหล็กขนาดใหญ่ ครับผม ก็คล้ายๆอุโมงค์เหมือนเดิมแต่ว่ามีการเสริมเหล็ก ครับก็เพิ่งขึ้นมาเดินครั้งแรกนะก็เห็นเขาสร้างตั้งนานแล้วแหละ มีไฟครับผมห่างกันประมาณสองเมตร ครับไฟก็ธรรมดา ก็รู้สึกเดินสบายขึ้นนะไม่ต้องแบบเดินแบบฟุตบาทแบบเล็กๆนะครับแล้วก็หลบรถนะครับผมเพราะว่าแถวนี้มีรถเข้ารถออกแบบว่า งงๆนิดๆครับผม ก็เดินสบาย มีรถเข้าออกประมาณนี้สามารถก็เดินข้ามตรงนี้ก็รถ เข้ารถออกก็งงๆครับผมก็ไม่ต้องข้ามแล้วก็เดินสกายวอล์กก็เดินข้างบนสกายวอล์กนะครับสะดวกสบายยิ่งขึ้น